หลวงพ่อคิดว่าเกิดเหตุเพศภัยอันใดขึ้นแก่คนเหล่านี้ขอรับ
ตอนนี้ผิวของมันน่ะมีตุ่มพุพองเน่าหนองออกมาเยี่ยงนี้ อาตมาคิดว่าน่าจะเป็นโรคห่า ใครใครย้ายก็จงรีบย้ายออกไปเสียโดยพลัน ส่วนใครยังไม่สบช่องก็ให้อยู่แต่ในเรือนตนเสีย
มันคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ หากเจ้า
ข้าจะหนีไปกับพี่บัดเดี๋ยวนี้ พ่ออย่า
ข้าหวังดีกับเอ็งนะอีพลอย หนีไปเสีย
ทำไมมันออกอาการอย่างนี้ขอรับ
ชาวบ้านน่ะบอกว่ามันกลับมาจากในป่าแล้วก็มานอนจับไข้อยู่วันหนึ่งได้จากนั้นมันก็พลันชักเกงไปเสียอย่างที่เองเห็นนั่นแหละ
เมืองพิษณุโลกอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะที่นั่นเราน่าจะปลอดภัย
เราจะรอดกันไหมพี่คง
เราจะต้องช่วยคนที่เหลืออยู่
นั่นแหละครับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ผีห่าอโยธยา
ใช่แล้วนะครับนั่นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ
ผู้ชมหลายๆคนบอกว่าผมพูดจาไม่สุภาพ
เออ
แต่ไม่ใช่นี่คือโรคห่าไงเป็นเรื่องของอดีตนะฮะโรคนี้มีจริงๆ
ครับ
โรคห่า
เอาล่ะนะฮะวันนี้เรามีโอกาสพูดคุยนะฮะกับผู้กำกับภาพยนตร์นะครับรวมถึงทีมนักแสดงด้วยต้องต้อนรับนะครับหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลนะครับคุณสัญญาสิงหะคุณอาภาภาวิไลคุณวีรีลดาพันธ์และคุณธนพลมหาธรสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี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 ครับ
นี่ผมไม่ชินเหมือนกันนะเรียกชื่อเต็มนามสกุลเต็มบอกว่าพี่แท็บเอฟก็ได้
เดี๋ยวเรามาว่ากันไงนี่นะฮะต้องเริ่มถามจากคุณชายอดัมก่อนเลยดีกว่านะฮะอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าให้หยิบเรื่องราวตรงนี้ขึ้นมาทำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะ
ก็หลังจากสร้างภาพยนตร์เรื่องที่แล้วเสร็จนะฮะก็คิดว่าอยากจะทำหนังตลาดสักเรื่องที่ ที่ยังหาดูไม่ได้
ครับ
นะครับก็คือเป็นเป็นเป็นคอนเซปต์ของผมอยู่แล้วว่าอยากสร้างหนังที่เป็นหนังทางเลือก
อืม
แต่เป็นหนังดูง่ายนะฮะแต่เป็นหนังทางเลือกที่ที่หาดูไม่ค่อยได้ อะไรที่เรา มันมีอยู่แล้วในตลาดทั่วไป
ครับ
จ่ายร้อยแปดสิบ บาท มันคุ้มกว่าการลงทุนทั้งปีที่จะทำหนังอยู่แล้วนะครับ แต่พอมันหาดูไม่ได้ก็รู้สึกว่าคนดูควรจะได้รับทางเลือกที่ที่จะได้ดูอย่างอื่นบ้าง
ครับ
ก็เลยนั่งคิดว่าเราจะทำยังไงดีนะฮะจะทำหนังแบบไหนก็เลยคิดถึงหนังประเภทเขาเรียก slasher film หรือหนังแบบสยองขวัญกึ่งบู๊
อ่า
นะเลือดอาบพระสุธากันหน่อยใช่ครับ
เลือด ฟันคอ
ครับซึ่งซึ่งแนวนี้ไม่ค่อยมีในเมืองไทย
ครับ
ครับผม
แต่แต่ขณะเดียวกันก็คิดว่าจะทำยังไงให้ให้มันดูเป็นเป็นที่มันแตกต่างไม่เหมือนหนังฝรั่งเพราะเราหาดูจากหนังฝรั่งได้
ใช่มีให้ดูอยู่แล้วแนวนี้
ใช่ฮะจะทำยังไงที่จะที่จะสามารถทำให้ให้มันดูแตกต่าง
แล้วคุณชายดำกลัวว่ามันจะรุนแรงเกินไปไหมกับภาพที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเบานะผมว่าถ้าเทียบกับหนังฝรั่งสมัยนี้ผมว่าโอ้โหในซีรีส์ผมดูแบบสปาร์ตาคัสอะฮะซีรีส์ผมดูแล้วแบบ
มาเป็นชิ้นๆเลย
พี่โหดไปถึงไหน
โหดกว่านี้
โป๊กว่าบู๊กว่าฆ่ากันแบบผมว่าโหดกว่าโหดกว่าของเรา
เยอะ
แบบอันนั้นดูดูดุไปด้วยซ้ำแต่แต่ของไทยผมพยายามจะจะเฉลี่ยให้ให้ดูตื่นเต้น แต่ไม่ดูโหดร้ายเกินไปฮะ
อืมนะฮะถ้าเกิดว่าผีห่าอยุธยาเนี่ยหลายคนก็อาจจะเอ่อนึกถึงโรคห่าหรือว่าเอ่ออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นๆ
ใช่ครับ
คุณชาดำเลยหยิบยกหรือว่า setting เรื่องราวเหล่านั้นขึ้นมาด้วยถูกไหมฮะ
ฮะก็คือผมอะมองว่าตอนแรกสมัยแรกคือผมผมมองว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ควรจะเป็นหนังประเภทหนังซอมบี้แต่แต่ไอ้ไอ้คำว่าซอมบี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นคำพูดที่มันเหมือนกับว่ามันอยู่ในยุคสมัยนี้
อืม
ครับใช่
มันเกิดขึ้นอย่างตอนเนี้ยแล้วอยู่ดีวิ่งเข้ามาแอ่เนี่ย
เออออกเลย
ใช่ แต่พอผมคิดว่าถ้ามันเป็นไปในอดีตเนี่ย
ครับ
มันน่าจะมีอะไรแล้วมันอยู่ในเมืองไทย มันน่าจะมีอะไรที่ที่เกี่ยวข้องกับกับไอ้คำว่าซอมบี้อยู่
อืม
ผมนั่งเช็คเลยว่าผีในเมืองไทยมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
ปอบเปรตกระสือ
ครับ
เอ่อพวกนี้เราเคยเห็นภาพหมดทุกอย่าง
อ่า
ปรากฏผมไปเจอคำพูดหนึ่งผีห่า
อืม
ผีห่าเนี่ยในพจนานุกรม
เขาว่าไง
ราชบัณฑิตบอกว่าเป็นผีที่แพร่โรคห่า
อ๋อ
ผมบอกเอ้ย
เข้าเรื่องเลย
มันตรงมากเลยแต่ขณะเดียวกันผมก็ต้องบอกว่าอ้าวแล้วทีนี้ไอ้โรคห่าเนี่ยมันเกิดช่วงไหนบ้าง
อืม
ผมก็เลยไปไปเซตอยู่ในช่วงปี สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะฮะช่วงนั้นเป็นช่วงที่หงสาวดียกทัพมาตีพิษณุโลกและพิษณุโลกเกิดโรค
ครับผม อ่า โอ้ย้อนกลับไปไกลเหมือนกันนะ
ระบาดใช่ฮะก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่งแป๊บเดียว
ตอนนั้นระบาดแล้วมันมันไม่มีทางคือตายหมดใช่ไหมฮะในช่วงเวลานั้นเนอะ
ถูก
ก็
ระบาดเอง
มัน
เฮ้ย
ไม่ไม่แพง
เล่นเล่นมาหลายที่แล้วพวกเนี้ย
ใช่ เรา
ไม่น่าเลย
เราเลยเฉยๆแล้วไง เราเล่นไปแล้ว
พี่ไม่เตือนผมก่อน
แหมยังไม่ทันเมื่อกี้
เออนะฮะอ่ะก็เป็นที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะที่ชายดำหยิบขึ้นมาทำนะฮะมาถึงนักแสดงกันบ้างดีกว่านะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างกับบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้ฮะ
ครับ ครับ
นางเอกก่อนเลย
อ่า
นะฮะสัญญา
ค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณชายดำก่อนที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็เออจริง ๆ บทเรื่องนี้เนี่ยฉันรับบทเป็นเออค่อนข้างเป็นวัยเดียวกับเรานะคะ คือวัยอายุแบบประมาณยี่สิบ
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยเด็กที่ยังไม่ได้โตขนาดนั้น
ฮะ
ซึ่งก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างถูก spoil
ครับ
ก็คือฐานะค่อนข้างรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนเราก็ไปแบบไปรักกับพระเอกพี่เต้ยพงศกร
อืม
อืม
ซึ่งเขาเป็นเด็กวัด แล้วมันก็ถูกกีดกันกันแต่เราก็ไม่แคร์นะหนีสุดฤทธิ์
โรมิโอจูเลียตไง
เออ <laughs>
หนีออกจากบ้านสุดฤทธิ์เลยค่ะ ใช่ แล้วนี่พอมันมีอุบัติผีห่าเกิดขึ้นเนี่ย ก็เลยทำให้มันเกิดเรื่องราวมากมาย ทีนี้เราก็จะต้องมาดู part ชีวิตคนอื่น
อ๋อเออพาชีวิตคนอื่นบ้าง
เอาผมนึกว่าจะมีแต่พระเอกนางเอกแล้วก็หนีผีไม่ใช่
โนวิ่งหนีผี
ไม่
ไม่มีเรื่องนี้เรื่องนี้แซ่บจริงเนี่ย
ๆสู้ค่ะ
เออ
แม็กกี้
แม็กกี้บ้างแม็กกี้
ได้ค่ะ
สมมติว่าเป็น
แม็กกี้รับบทเป็นอีพลอยค่ะ
ครับผม
อีพลอยนี่มีความสามารถพิเศษ
คือ
ชอบชอบเล่นมือ ไม่ใช่ค่ะ ก็คือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดงงอ่ะ
ชอบเล่นมือ
ไม่ไม่เขากำลังจะพูดต่อ
เขากำลังจะพูดต่อฟังให้จบให้จบก่อนว่า
ฮึบเกิดฮึบ
ก็คือว่าชชอบชอบจะเป็นชอบใช้ภาษากายเยอะ ชอบชอบสื่อสารโดยร่างกาย
อ่า body language
เดี๋ยวนะผมเริ่มเข้าใจแล้วผมเริ่มเข้าใจ
เพราะว่า
แล้ว
เพราะว่าพูดไม่ได้หูหนวกเป็นใบ้หูหนวก
คือมัน
จะยืด
ไม่มีหรอกก็พูดให้มี
คาดหวังนะเนี่ย
พูดพูดให้มีอะไรแค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นนางคณิกา รู้จักนางคณิกาไหม
ไม่
นางคณิกาก็คือนางที่ให้ความสำราญความสุขกับผู้ชายในโรงชำเราชาย
ชัดแล้วเหมือนอยู่ในโรงเตี๊ยมเลยเหมือนในหนังจีนเลย
เขียวผมแดงอย่างงี้
เรื่องนี้ก็ต้องสื่อสารด้วยสายตาแล้วก็ body language อย่างเดียวเลย
นี่เราต้องไปเรียนดิ
เวลาจะเจอผี
เราต้องไปเรียนไหมภาษามืออะไรเงี้ยครับต้องไปเรียนไหม
ก็จริง ๆ แล้วอาจจะยังไม่ถึง
สมัยนั้นยังไม่มีภาษามือ
ไม่มี
ค่ะ
อย่าลืมฮะสมัยโบราณไม่มี
จะเป็น สัญชาตญาณดิบ
ภาษามือมันเป็นการสื่อสารด้วยมือแต่ไม่มีภาษามือ
เลย
โอ้ยคุณชายดำต้องไปหากันบ้านมาก่อนด้วย
ต้องต้องทำกันบ้านระดับหนึ่งครับ
ก็โชคดีที่เราเราเราได้มีคำแนะนำจากพี่ที่เขาเป็นเอ่อหูหนวกเป็นใบ้จริง ๆ ว่าเขาจะมีการสื่อสารยังไง คือคนใบ้เนี่ย
ครับ
เขามีเสียงนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเสียงเขาสามารถที่จะแบบว่าอะอะอะไรได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยตอนไปพากย์เสียงก็ต้องไปพากย์อะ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 ไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออก
ติดแล้วตอนนี้เริ่มติดแล้ว
ออกมาแค่ประมาณแบบอะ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 ไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ หรือว่า
อ่าฮะ
เวลาที่เขาเห็นผีหรือตกใจหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีเสียงออกมา
expression ในแบบของเขา
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
โอ้ยากเหมือนกันบทบาทที่ท้าทาย
ว่าคุณชายทำกันบ้านเยอะจริงๆนะฮะมาทางฝั่งนี้
ครับผม
เราข้ามไปที่พี่โซดาดีกว่า
เดี๋ยว
คุยก่อนเออ
ยิงไปที่สาวยิงไปที่สาว
พี่แท็บก่อนแล้วกัน
ก็นะครับผมก็จะรับบทเป็นไอ้ขวัญนะครับ
ครับ
ไอ้ขวัญเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนซีกับไอ้คงเลยก็คือหนุ่มเตยนั่นเอง
อ๋อ
ก็คือแบบว่าเป็นเป็นเพื่อนที่ถูกเลี้ยงมาด้วยกันอยู่ในวัดหลวงพ่อเลี้ยงเขาเลี้ยงมาอย่างดีแบบว่าโตขึ้นมา
อ่าฮะ
ไอ้ไอ้คงนี่เข้าใจคบเพื่อนนะครับผม
ใช่
มันเป็นบทบาท
แต่ไอ้ขวัญเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีคือแบบว่า
เออ
รักเพื่อนมาก
อืม
แต่เพื่อนดีติดฝิ่นไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
มีจริงใช่ไหมครับ
คือในตัวบทของผมเนี่ยจะเป็นจะเป็นหนุ่มเจ้าสำราญชอบดื่มเหล้าชอบไปเที่ยวโรงชำเราชาย
ในเรื่องติดฝิ่น
ก็เลยมาเจอกับคณิกา
ก็เลยมาเจอกับอีพลอย
พลอย
ใช่ซึ่งซึ่งก็จะแบบว่าเป็นคนที่แบบชิลๆมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าคือไอ้คงเนี่ยจะชอบมีปัญหาแบบเฮ้ยจิ๊บต้องพาอีเมียนไปหนีจะชอบแบบมีเรื่องมันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยช่วย support เพื่อนจนพอมีไอ้โรคผีห่าเข้ามาเนี่ยก็จะแบบว่าคอยแบบช่วยเหลือทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่เห็นช่วยฉันบ้างเลย
แกช่วยเหลือตัวเองได้ไง
แย่มากเลยพี่คือยังไงช่วยเหลือทุกคนเลยเหรอ
ใช่ก็คือก็คือ
เป็นที่พึ่งหลายๆคน
เป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งใช่เพราะว่าแบบว่าด้วยความที่แบบเราก็แบบเฮ้ยพร้อมลุยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่
แต่แต่อย่างที่บอกว่าช่วยช่วยเหลือคนนั้นไม่ได้เพราะอะไร
ทำไม
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าก็รับบทเป็นบัวนะคะเป็นอีบัวเป็นหญิงเหล็กที่สาวแกร่งมากๆเลยเป็นช่างตีดาบ ช่างตีดาบขายดาบแล้วก็เป็นคนที่ต้องจับดาบจับคอแล้วก็สู้ก็คือจะฉีกมาจากสองสาวสวยฝั่งนู้น
ผมก็เลยไม่รู้เอาอะไรไปช่วยเขาอะผมมีเคียวอันเดียวอะเขามีดาบเต็มบ้านเลยไม่รู้ช่วยยังไง
ก็คือเรื่องนี้ก็จะบู๊เต็มที่เลยแล้วก็มีคู่ใจอีกคนหนึ่งก็คือเป็นเป็น
เป็นพี่คันที
ที่ไม่ได้มาในวันนี้นะคะเรียกไอ้เทพก็จะเป็นแบบฟันคอผีหาด้วยกัน
เป็นหัวหมูทะลวงฟันเก่าคนนี้จะเก่งสุด
พูดถึงถ้าเกิดว่าเราดูภาพอย่างเงี้ยครับคุณชายดำภาพที่ออกมาโปรโมทออกมาอะไรอย่างงี้นะฮะเรื่องของเออเขาเรียกว่าการถ่ายทำเรื่องของผีเรื่องของอะไรอย่างงี้ถ่ายทำค่อนข้างยากไหมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือคือโจทย์ที่ยากคือการทำอย่างไรที่จะทำให้เรามีทรัพยากรจำกัดหนังไทยไม่ได้เหมือนอเวนเจอร์ไม่ได้เหมือนกับ Fast and Furious มันไม่ได้เป็นหนังขนาดฟอร์มยักษ์นะฮะเรามีทรัพยากรจำกัดแต่ทำยังไงให้รู้สึกว่าคนดูถือเงินเข้าไปในราคาเดียวกันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่ากันสองร้อยบาทเท่ากันแต่ได้รับความคุ้มค่า
ครับ
เราได้รับความคุ้มค่าพอๆกันนั่นแหละคือโจทย์ที่ยากมากต่างหากแต่การถ่ายทำทุกๆวันคือด้วยนักแสดงและทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานทำงานเต็มที่แล้วเราก็แต่ถามว่าเหนื่อยไหมโอ้โหโอ้โห
ถ่ายทำกันนานไหมครับ
ประมาณ
หนักมาก
หกหกเดือนที่เราถ่ายกันแต่ว่าในในช่วงของการทำงานจริงเนี่ยประมาณสองปีครับผม
โอ้โห
ที่เราอยู่
ใช้เวลานานนะ
ใช่ต้องทำกันบ้านด้วย
อย่างที่เห็นเนี่ยครับจากภาพคือคือเราทำงานกันอยู่ทุกวัน
ถ้าเกิดว่าดูเมื่อกี้เพลย์ภาพมาเนี่ยทุกซีนทุกฉากนี่ผู้ชาย
เจ็บไหมนะ
ลงอธิบายเองทั้งหมดเลย
ฮะก็ก็จะอธิบายต้องดูแลหมดฮะอันนี้อันนี้ก็กระโดดกระโดดไม่พอฮะต้องมีความจริงมีระเบิดไล่หลังด้วยฮะพอของจริงฮะอย่างเนี้ยครับตู้มเนี่ยครับ ระเบิดตามหลังแล้วก็โดนโดนไฟไหม้ที่หลังด้วย
โดน
โดนจริง
ฮะเนี่ยโดนติดมีแผลอยู่ถึงทุกวันนี้ฮะเปิดดูหลังได้ครับแบบ
ตอนนี้สักลายอุลตร้าแมนทับไปแล้ว
ทำไมลายพี่กู
ดูเรื่องลวดลายแบบนี้มา
เรียกว่าเอ่อได้ถ้าเกิดไปติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้นี่คือครบรสนะฮะน่ากลัวไหมหลายคน
ไม่น่าเชื่อนะเอาจริงผมว่าดูแค่ชื่อเรื่องเนี่ยนึกว่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องผีที่จะนั่งๆดูอยู่อุ้ยอะไรเงี้ยขึ้นมา
ส่วนใหญ่ผม
ไม่นะ
คือคือส่วนส่วนสำคัญของของหนังคือความจริงแล้วหนังทุกเรื่องต้องขับเคลื่อนไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยความน่ากลัวหรือความตื่นเต้นแต่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องราวที่เราจะต้องเชื่อตัวละครแต่ละตัวจะมีปมของเขาเอง
มี story
มี story ของเขาแล้วพอเขามารวมกันบางคนเกลียดกันบางคนชอบกันบางคนอย่างสองคนนี้เขาจะจิ้นจิ้นกันนิดนึงแคทกับเต้ยก็จะเป็นคู่กันเนี่ยสองคนพี่คันทีโซดากับพี่คันทีก็จะมีแล้วก็สองคนไม่ใช่ว่าจะจะชอบกันหมดบางทีบางคนเกลียดกันบางคนไม่ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันพอเขามารวมกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นส่วนสำคัญความน่ากลัวของของของเรื่องราวในในหนังประเภทนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่อยู่ที่คนไม่ใช่ที่ที่ผีแต่ผีเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยต้องมาเจอความกดดัน สุดๆจริงๆ
ครับผมถามแคทสัญญาบ้างดีกว่าว่ากับการรับบทบาทนางเอกภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเรา ส่วนใหญ่จะเห็นสวยๆอยู่ในละครอะไรอย่างเงี้ยหรือตามโซเชียล
อินสตาแกรมอินสตาแกรม
เรื่องเรื่องนี้เดินเรื่องเรื่องเรื่องนี้เดินมาทัก
ยังไงยังไงกับบทบาทนักแสดงภาพยนตร์
ก็มีปัญหากับคุณชายนิดนึงอะค่ะ
จริงเหรอ
มีปัญหากับคุณชายว่าคุณชายคะจะไม่ให้หนูสวยเลยเหรอคะสีดำๆมาแปะบนหน้าหนูทั้ง
เอาอะไรมาแปะนะ
ดินเดินเลือด
เลือด
เรื่องเรื่องนี้คือทั้งฝุ่นทั้งเลือดทั้ง
อะไรนะคะ
ม็อบทุกอย่าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แคทค่อนข้าง happy มากๆเพราะว่าอย่างแรกคือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของแคท
เรื่องแรกด้วย
แล้วก็คือแคทอะต้องพูดเลยว่าเคยเล่นพีเรียดมาแล้วในเรื่องเครือถาของพิภพซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าพีเรียดยากแล้วพอมาเจอเรื่องนี้ยากกว่ามากเพราะพีเรียดอันนี้คือพีเรียดของจริงตอนแรกแคทเปิดเปิดกระดาษมาถามคุณชายว่าอันนี้แปลว่าอะไรคะอ่านมาไม่เข้าใจ
มีปัญหาเรื่องคำศัพท์ละ
ไม่เข้าใจเลย
ใช่
เราไม่เข้าใจเลยเพราะมันไม่ใช่ศัพท์ที่แบบไม่ใช่ศัพท์ที่อ่านแล้วยังเข้าใจแต่นี่คือศัพท์ที่มันแปลว่าอะไรมันไม่มันไม่เข้าใจแล้วนะอะไร
ผมก็ไม่เข้าใจ
เกิดไม่ทัน
อย่างตอนนั้นเรามีบทอะไรนะโมตสนต้นไผ่และยายจะเห็นต้นสักเราแต่ซึ่งซึ่งเราไม่เคยมีมาก่อนในภาษาไทยแล้วนะเราก็เขียนขึ้นมา
มันอยู่ในบท
เรา
ภาษาคนยุคนั้น
แล้วก็แต่งเยอะ
แต่งขึ้นมา
ก็แต่งขึ้นมาครับส่วนใหญ่ภาษาคำส่วนใหญ่ที่นักแสดงพูดจะจะเป็นคำสร้อยคล้องจองกันซะเยอะด้วยแล้วก็เป็นคำที่พูดไม่ค่อยเข้าปากสักเท่าไหร่ก็ต้องฝึกฝึกฝึกแบบฝึกการออกเสียง
โชคดีมากเลยเรื่องนี้ไม่ต้องพูด
เลย
ดีมากไม่พูด
ยากคนละอย่าง
ยากคนละไม่พูดเลยเนี่ย
ตอนที่ไปพากย์เสียงถามถามว่าอ้าวแม็กกี้สบายสิไม่ต้องมาพี่หนึ่งหันมาบอกว่าไม่แม็กกี้ต้องเออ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 
แล้วซึ่งแล้วซึ่งยากมากยากยากกว่ามี dialogue
นะเราไม่ได้ไม่ได้แบบว่าใช้แบบพูดออกมาได้หมดอารมณ์อย่างเงี้ยนะ
ใช่มันอาจจะน่าหงุดหงิดอ่ะจนแบบไม่ได้สักทีจะแบบว่าโอ๊ยโอเคผ่านเอาอย่างนี้
ไม่คือประเด็นคือแม็กกี้เนี่ยปกติเป็นเด็กที่แบบสนุกสนาน
ใช่
ร่าเริงมากอยู่ในกองเลยแบบทุกคนแบบชอบชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบกำลังถึงช่วงที่จะต้องถ่ายเนี่ยทุกคนจะไม่คุยกับเขาเลยทำไมเขามีสมาธิแบบไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบหลุดหลุด
ขำข
อัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้องใส่หูฟังด้วยครับตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ให้ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกใส่อะไรที่อุดหูไว้
ช่วงที่ฝึกเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะก็จะมีให้ฟังเพลงดังๆเลยฟังเพลงอะไรก็ได้ของพี่แท็บก็ได้อะไรเงี้ยอยู่ในโลกของเราแต่ว่าเราจะมีคำที่ต้องสื่อสารกับเพื่อนๆว่าสมมติว่าเราอยู่เราเราอยู่ในงานวัดเราก็ต้องสื่อสารกับเพื่อนๆยากมาก
ยังไงไม่ต้องพูดแต่มีความสุขแต่สนุกได้
งานวัดยังไงดีวะลำวงปาโป ยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศ
ใช้ภาษากาย
ใช่
ด้วยเวลาที่จำกัด
ครับผม
วันนี้เราต้องฝากแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ติดตามได้ยังไงเมื่อไหร่ตอนนี้เข้าโรงแล้วด้วย
เข้าไปแล้วนะครับใช่แล้ว
นะฮะ
วันที่สอง
ฝากนิดนึงช่องทางต่างๆครับ
ให้พี่ทำ
พี่ดำ
ก็
ครับ
ก็เนี่ยนะครับภาพยนตร์ฉายแล้วนะครับผมก็ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วทั่วทั้งประเทศนะครับเป็นงานที่พวกผมตั้งใจทำกันมากๆนะฮะทั้งทีมงานนักแสดงนะครับผมอยากให้งานตัวนี้เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะฮะเป็นงานตลาดนะฮะดูได้ดูได้ง่าย แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับเด็กเล็ก ๆ เท่าไหร่ผู้ปกครองควรใช้วิจารณญาณสักเล็กน้อยนะในการในการพาลูกหลานเข้าไปชม แต่แต่อยากให้ให้ได้รับความสนุก แล้วถ้าใครใครดูอย่างลึกซึ้งก็อาจจะได้อะไรกลับไปเกี่ยวกับสังคมไทยบ้างไม่มากก็น้อยฮะแต่อย่างน้อยก็มันแน่นอนฮะอันนี้
ใช่แล้วนะครับก็ร่วมกันนะฮะสนับสนุนหนังไทยนะฮะเรื่องราวดีๆ แบบนี้จะได้ให้คนไทยได้ดูกันเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะคุณชายดำนะครับรวมถึงทีมนักแสดงด้วยจากผีห่าอโยธยาขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่แล้วครับ
รอคุณผู้ชมอยู่แล้วในโรงภาพยนตร์นะครับผมวันเสาร์อาทิตย์นี้วันหยุดเนี่ยใครยังไม่รู้จะไปไหนดีอุดหนุนหนังไทยเรื่องนี้ก็ได้นะครับผีห่าอโยธยาครับ
ติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะวันนี้นะฮะเวลาหมดลงแล้วสุดสัปดาห์แบบนี้นะฮะยังไงก็ใครที่กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการขับรถขับราด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
เสื้อผ้าพิธีกรนะครับวันนี้มาแบบหล่อมากๆเลยคุณชายที่สุดเลยขอบคุณ Royal Ivy Rigetta ด้วยครับ
กลับมาเจอเจอกันได้ใหม่นะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะฮะทาง AMARINTV เอช ดี หมายเลข สามสิบสี่ แล้วก็ฝากด้วยสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นะฮะเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงพบกับซันนี่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วผมก็ปีณัฐกรนวีรวีโรจน์รวมถึงทีมงานนะฮะกลับมาเจอเจอกันใหม่ในเที่ยงครึ่งวันจันทร์วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ